NMN ครับได้รับการอนุมัติเป็นอาหารเสริมที่ถูกต้องที่อเมริกาแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ NMN เนี่ยเป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของเอ่อ longevity นะครับในสัตว์ทดลองเนี่ยสามารถทำให้หนูเนี่ยอายุยืนขึ้นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ NMN เนี่ยถูกขายอยู่เป็นอาหารเสริมในอเมริกานะครับจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง ครับมันถูกถอนออกจากการเป็นอาหารเสริม เพราะว่ามีการศึกษาว่ามันควรจะต้องจัดเป็นกลุ่มยาหรือเปล่านะครับแต่ว่าณปัจจุบันครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาครับ เอ่อ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐนะครับจัดให้ NMN เนี่ยสามารถใช้เป็นส่วนประกอบในการผลิตเป็นอาหารเสริมในอเมริกาได้เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถยืนยันได้ว่าตัว NMN เนี่ยมันมีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับในแง่ของการเป็นอาหารเสริมนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเราก็ยังคงรองานวิจัยที่ชัดเจนขึ้นในเรื่องของเอ่อการทำให้เกิด longevity ในคนนะครับซึ่งอันนี้มีเริ่มมีการทำ clinical trial ตัวนี้แล้วแต่ว่าผลงานศึกษายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ